Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่อ่านจบมาแล้วก็อยากมารีวิวให้ฟังนะครับ ชื่อหนังสือจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าตัวเนื้อหานี้เป็นประโยชน์นะครับ ชื่อคือศาสตร์มืดแห่งการชักใยคนนะ เขียนโดยคุณดรฮีโร่นะ ฟังดูชื่อแล้วมันดูแบบ โห อาจารย์เอาอะไรมารีวิวเนี่ยศาสตร์มืดเลยนะ แล้วไปชักใยคนอีก แต่จริงๆแล้วมันเนื้อหามันคือวิธีการจูงใจนั่นแหละนะครับ แต่แน่นอนเกิดจูงใจเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่จะจูงใจเนาะจะจูงใจให้ทำในสิ่งที่ดีหรือทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่าผมก็พูดไว้ก่อนหนังสือเขาก็บอกนะครับเขาไม่ได้มีเจตนาให้เราไปจูงใจให้คนทำสิ่งที่ไม่ดีนะ อย่างน้อยๆถ้าเกิดเรารู้เทคนิคแบบนี้ใครจะมาจูงใจเราให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะได้รู้เท่าทันเขานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะในหนังสือมันคล้ายๆเป็นหนังสือเกี่ยวข้องกับการขายด้วยซ้ำนะจะทำยังไงให้ขายได้ดีจะจูงใจให้คนเขาซื้อของเราได้ยังไงนะครับอ่านแล้วเนี่ยได้ข้อคิดมาถึง 44 ข้อ แต่ก็เอามารีวิวตอนหนึ่งคงไม่จบ ก็ขอแบ่งเป็นครึ่งๆแล้วกัน 22 ข้อ วันนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ 22 ข้อนะครับ ข้อแรกเลยเขาบอกมนุษย์เราเนี่ยจะมีความระแวดระวังเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะขี้กลัวเนาะเฮ้ย คนนี้มาพูดกับเราเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะ มัน เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ย ความระแวดระวังมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ในทางกลับกันเนาะมันก็ทำให้เราเสียโอกาสอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ คือปกป้องเรา ถ้าเราเป็นคนเชื่อคนทุกคำพูดเลยเนาะมิจฉาชีพโทรมาก็เชื่อก็เจ๊งถูกปะระแวดระวังช่วยเราเยอะนะครับ เฮ้ยคนนี้ไม่ใช่เว้ยอย่าไปบอก เลขที่บัญชีอะไรเงี้ยนี่ก็ระแวดระวังช่วยปกป้องเรา แต่บางทีเนี่ยมันมากไปในบางเรื่องเนี่ย เราก็จะระวังตัวไปหมดเลย คนบอกเอ้ยมาช่วยเราทำอันนี้ไม่เอาเว้ยไอ้นี่มันต้องหลอกเราแน่นอนเฮ้ยคุณลองทำสินค้านี้ขายไม่อุ้ยไม่เอาหลอกแน่นอน ถ้ามันมากไปก็กลายเป็นอุปสรรคขวางความสำเร็จนะครับ ข้อ 2 ครับ หลักการเนี่ย เวลาเราจะจูงใจคนเนี่ยก็คือเราต้องลดความระแวดระวังตรงนี้ลง สมมุติเรามีสินค้าซึ่งวงเล็บก่อนนะครับ เป็นสินค้าที่ดีเนาะยังไม่ใช่การหลอกลวงนะครับ เอาไปใหม่ๆ คนก็ยังไม่แน่ใจว่า สินค้าอันเนี้ยมันดีจริงหรือเปล่า เพราะนั้นหน้าที่ของพนักงานขายหรือคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็คือเราต้องเข้าใจความระแวดระวังของลูกค้าเรา เพราะถ้าเกิดเราทำให้มันคลายลงแล้วเนี่ยเขาจะเชื่อใจเราเลยครับ เขาจะเชื่อตามที่เราพูดเลย แต่ว่าเราก็ต้องจริงใจเขานะ เพราะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็ธีมหลักมันก็คือการลดความระแวดระวังนี้ลงนะครับ เขาใช้ข้อ 3 เลยเนาะเขาใช้คำว่าเกราะ ป้องกันใจ ก็คือระแวดระวังแหละ มันมีเกราะมันเหมือนแหมชอบคำเนาะมันเหมือนเป็นเกราะที่แบบป้องกันไว้ว่าแกอย่ามาหลอกฉัน แกดูฉันยังไม่รู้จักแกดีพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคนที่จะไปจูงใจอีกฝ่ายหนึ่ง เช่น พนักงานขายจะจูงใจให้อีกฝ่ายหนึ่งซื้อเนี่ยก็คือการลดเกราะตรงนี้ลงครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานขายนะ อันนี้ผมต่อยอดเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน คุณอยากให้ลูกคุณเชื่อคุณเนี่ย ลูกคุณมีเกราะป้องกันใจอยู่ เฮ้ยพ่อหัวเก่า โอ้เป็นพวกแบบ คน gen แบบ old timer อ่ะเป็นคนแก่ มันไม่ได้รู้เรื่องหรอก นี่คือเกราะเขาอยู่ ถ้าเราสามารถลดเกราะอันนี้เราเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะเชื่อเราไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเรียนรู้กันว่าวิธีการลดเกราะแบบนี้ทำยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนาะ เราระแวดระวังอ่ะใช่ฮะแต่ว่าถ้ามันมากไปมันเป็นอุปสรรคไงจำได้ใช่ไหมถ้าเราควบคุมความระแวดระวังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม แล้วก็ควบคุมชีวิตเราได้เหมือนกัน ข้อ 4 ครับ จิตวิทยาเนี่ยทำให้คนเนี่ยมีความสุขก็ได้ แต่ถ้าใช้ผิด ก็ทำลายคนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นอีกทีหนึ่ง ว่าดรฮีโร่เขาก็พูดนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราต้องการจูงใจให้คนทำในสิ่งที่ดี ไม่ใช่เป็นการหลอกลวงใช้ในทางที่ผิด ในทางกลับกันตัวเราเรียนรู้เรื่องนี้แล้ว ใครที่เราเข้ามาแบบจะมาหลอกลวงให้เราทำในสิ่งที่ผิดเราจะได้เข้าใจหรือรู้เท่าทันเขานะครับ ข้อ 5 ครับ การสื่อสารไม่ใช่เรื่องภาษาครับ แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยา คือบอกการสื่อสารเนี่ยภาษาสำคัญนะแต่ว่าไอ้คำพูดภาษาเนี่ยมีความสำคัญน้อยเป็นเรื่องความคิดจิตวิทยามากกว่า นั้นคุณเห็นเซลล์ที่ขายได้ดีเนี่ยไม่ใช่เขาพูดภาษาเพราะกว่าเราหรือเก่งกว่าเรานะ แต่เขาใช้จิตวิทยาได้เก่งกว่าเรานะครับ ข้อ 6 ครับ ถ้าเราเปิดใจเนี่ยเราจะไม่อยากฟังความคิดเห็นเอาโทษทีไม่ใช่เปิดปิด ถ้าเราปิดใจเนี่ยปิดใจเข้าใจใช่ไหมแบบไม่เอาฉันไม่ซื้อแน่นอนอย่างเงี้ยหรือฉันไม่ฟังเธอแน่นอนเนี่ย เราจะไม่อยากฟังความคิดเห็นคนอื่นเลย ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะถูกต้องก็ตาม หลายครั้งเราต่อต้านเลยนะ ถามว่าทำไมเราปิดใจอ่ะบางทีเราเกลียดคนพูด เอาอันนี้เห็นได้ชัดนะ พอเกลียดคนพูดแล้วไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตาม ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะถูก ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นประโยชน์กับเราเราก็ไม่ฟัง เพราะเราเกลียดคนนี้ เพราะนั้นบางทีเราต้องเตือนใจตัวเองนะแยกแยะเกลียดก็เกลียดนะ ผมไม่ได้บอกว่าก็ต้องไปชอบเขานะก็เขาเป็นคนที่ไม่ดีเราก็เกลียดเขาใช่ไหมแต่คำที่เขาพูดบางคำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าผิดทุกเรื่องนะบางคนต่อต้านมันทุกเรื่องไม่จำเป็นนะครับเขาพูดถูกก็ถูกฮะ ไม่งั้นเนี่ยบางทีนะคนเขาจับจุดเราได้ตรงนี้นะเขารู้ว่าคุณเกลียดเขาใช่ไหม แล้วเขาอยากให้คุณ มี A กับ B อ่ะ เขาอยากให้คุณเลือก A อ่ะ เขาแกล้งเชียร์เลย เขาแกล้งเชียร์เลยบอกว่า B เนี่ยดีมากนะ B เนี่ยสุดยอดคุณต่อต้านเลย เอา A เว้ยเข้าล็อกเขาเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้พิจารณาเลยว่าตกลง A หรือ B มันดีกว่ากัน อันนี้คือพอคนนี้บอกว่า B ฉันเอา A ฉันก็บางทีก็ตกหลุมพรางแบบนี้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ปิดใจเราปิดใจเกินไปบางทีต้องเปิดแล้วลองดูถ้า B มันดีB มันก็ดีจริงนี่ว่าโอเคเรา B ก็ได้ไม่เกี่ยวนะว่าใครจะมาแนะนำเราว่า B เพราะเราพิจารณาแล้วด้วยนะครับ ข้อ 7 เนี่ยเขาเรียกว่ากฎเมราเบียนนะ มันมีสถิติอันหนึ่งนะครับซึ่งน่าสนใจก็บอกว่าความประทับใจเนี่ยจะถูกกำหนดด้วยข้อมูลที่เห็นด้วยตา 55% ฟังอีก 38% แล้วถ้อยคำเนี่ยแค่ 7% เองครับ ดังนั้นจะมีคำกล่าวว่าคนเราตัดสินกันด้วยภายนอก ซึ่งมันจริง ซึ่งคำกล่าวนี้จะเป็นแบบเหมือนกับเฮ้ยคนเราตัดสินด้วยภายนอกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆคนเราตัดสินด้วยภายนอกไงเขาถึงมี คำพูดแบบนี้ไงเขายกตัวอย่างอาหารเนี่ย คุณอยากขายข้าวแกงกะหรี่เนี่ย ถ้าคุณใช้คำพูดอย่างเดียวเนี่ย ถ้อยคำอย่างนี้ข้าวแกงกะหรี่อร่อย งงอ่ะไม่รู้อร่อยยังไง อันที่ได้ผลมากคืออะไรคุณไปดูโฆษณาเดียวโฆษณาสินค้า โฆษณาข้าวแกงกะหรี่เป็นไงโอ้โหเห็นควันขึ้นมาเลยอ่ะนั่นแหละ ตัดสินด้วยตาเนี่ย 55% หรือได้ยินเสียงคนพูดเนี่ยมีผล 38% ส่วนตัวถ้อยคำ 7% เองนะครับ ข้อ 8 ครับ สิ่งที่สำคัญในการสื่อสารคือใครเป็นคนพูดและพูดเพื่ออะไร หลังจากนั้นคือมีวัตถุประสงค์อย่างไรสื่อสารด้วยความตั้งใจเช่นไร แต่ถ้าเอา top 2นะหนังสือเขาบอกเอา 2 อันที่สำคัญที่สุดคือใครเป็นคนพูดอันแรกเลยเบอร์ 1 เลย แล้วเขาพูดเพื่ออะไรเบอร์ 2 จริงนะครับ เอาตรงๆนะบางคนเนี่ยที่เราเชื่อเขามากๆเนี่ย เขาพูดคุณก็ซื้อแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยสินค้าอะไรยังไม่รู้เลย ซื้อแล้วถ้าเขาพูดอ่ะ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้จักคนพูดนะแต่คุณรู้ วัตถุประสงค์เขาอะ เฮ้ยคนนี้คือเขามีจิตใจจะให้จริงๆเว้ย คุณรู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรอะ คุณก็ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย2อันนี้สำคัญมากครับคนพูดและพูดเพื่ออะไรเนี่ยสำคัญมาก ข้อ 9 ครับ คนเราจะเปิดใจให้กับคนที่ทำให้รู้สึกตัวเองปลอดภัยครับ คือคำว่ารู้สึกตัวเองปลอดภัยคืออยู่กับคนนี้แล้วเรามีโอกาสรอดสูง ถ้าเกิดนี่คือสาเหตุนะที่แบบว่าสมัยก่อนน่ะ เขาเรียกอะไรนะคนที่รูปร่างดีอ่ะดูแข็งแรงอ่ะจึงเป็นคนที่เป็นมักจะเป็นผู้นำอ่ะ คนจะรักคนจะชอบคนจะเปิดใจเพราะว่าอยู่คนนี้แล้ว safe ไงสมัยก่อนมันต้องใช้ physical เนาะคนที่แบบดูแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ดูไม่ค่อยสบายดูอ่อนแอดูอะไรคนก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรื่องบุคลิกนี่สำคัญสุดๆนะ มันต้องดูแบบ powerful อะลักษณะแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการคืองี้คุณอยากให้คนเปิดใจกับเราใช่ป่ะคุณก็ต้องทำตัวซึ่งคุณก็ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะแต่ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเซฟอะอยู่กับคุณแล้วปลอดภัยเช่นบางทีบางคนมีบุคลิกอันนี้ผมต่อยอดให้นะลุกลิกเข้าใจเขาว่าลุกลิกไหมแบบดูมันไม่น่าเชื่อถือเลยอะ มาถึงพูดคำ หลบสายตาหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยมิจฉาชีพปะวะมาขายของเราจริงว่าดูมันท่าทางมันดูไม่ค่อย มั่นคงดูไม่ค่อยสบายใจยังไงก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยใช่ไหมอยู่กับคนคนนี้ยกตัวอย่าง วิธีการอีกอันหนึ่งนะที่จะทำให้คนรู้สึกว่าเขาปลอดภัยอยู่กับเราเนี่ยคนเราจะปลอดภัยเมื่ออยู่กับคนที่มีลักษณะคล้ายกันครับ เพราะฉะนั้นข้อ 10เนี่ยที่ผมเขียนสรุปมาเนี่ยคือเขาบอกว่า ถ้าสมมุติเราถามอะไรเขาอะแล้วเขาหยุดคิด1วินาทีก่อนตอบเนี่ย เวลาเขาถามอะไรเราอะเราต้องหยุด1วินาทีก่อนตอบเหมือนกันเหตุผลหลักการเนี่ยคือเราต้องเขาเรียกว่าเป็น mirror เป็นเหมือนกระจกเขาอะ คือเราต้องทำ speed การพูดหรือว่าความเร็วในการพูดเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับเขา ถ้าเขาหยุดแต่เราไม่หยุดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่คนละเผ่ากับเขาอะ เป็นคนคนละกลุ่มกันอะเมื่อเขารู้สึกว่าเราเป็นคนละกลุ่มกันอะ ความรู้สึกปลอดภัยมันจะลดลงละเอ้ยศัตรูป่าวะนึกภาพออกปะ เขาแม้กระทั่งพูดถึงแต่หนังสือไม่ได้พูดขนาดนี้นะเช่นคุณเห็นเขากอดอกคุณต้องกอดอกตามคนจะชอบเรามากกว่าเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นพวกเดียวกัน ข้อ 11 ครับเราควรชิงพูดเรื่องที่เราคาดว่าอีกฝ่ายจะกังวลออกไปก่อนครับ ยังไง เช่นคำว่าผมก็เคยรู้สึกแบบนี้ครับแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเป็นพวกพ้องเดียวกันกับคู่สนทนาคือคนเขียนเนี่ยดร.ฮีโร่เนี่ยแต่ก่อนเคยทำไอ้พวก MLM รู้จักใช่ไหม เป็นในพวก Multi Level Marketing นะพวกขายตรงอ่ะนะ ซึ่งเขาก็มีเทคนิคอะไรต่างๆเหล่านี้เช่นพอจะขายตรงเนี่ยมันคือจะหาคนที่อยู่ในเครือข่ายเข้า มาเข้าอยู่ในทีมใช่ไหม เขาจะรู้เลยว่าคนจะมีความกังวลเรื่องไหน เช่นเฮ้ยเข้ามาแล้วจะโดนเก็บค่าสมาชิกหรือเปล่าจะโดนหลอกลวงหรือเปล่า แทนที่จะให้เขากังวล คุณพูดเลยบอกเฮ้ยเนี่ยผมมาชวนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีรุ่นพี่มาชวนผมตอนนั้นผมก็คิดแบบนี้เลยว่าจะมีการหลอกลวงหรือเปล่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อะไรเงี้ยพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยความกังวลนะมันจะลดลงเพราะเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขาเพราะว่าเราก็รู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกในปัจจุบันน่ะ ข้อที่ 12 นะครับ พูดในสิ่งที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอยู่แสดงออกว่าเราคิดแบบเดียวกันจะสร้างความคุ้นเคยได้ง่าย เขายกตัวอย่างเวลาไปงานเลี้ยง สมมุติไปงานเลี้ยงแล้วคุณเห็นคนนึงที่แบบ เขารู้สึกตื่นตระหนกอยู่เขาอาจจะต้องขึ้นไปพูดบนเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่เขารู้สึกตื่นเต้นอ่ะ คุณอย่าไปรู้สึกว่าเอ๊ะคุณตื่นเต้นอะไรเหรอไม่เห็นหน้าตื่นเต้นเลยอย่างนี้เขาไม่ชอบเราครับ ให้คุณเข้าไปอ่ะถ้าคุณอยากตีสนิทกับเขานะสร้างความคุ้นเคยกับเขานะ แล้วคุณไปบอกเขาก่อนเลยตื่นเต้นจังเลยนะครับ เขาจะรู้สึกเลยนึกออกปะสมมุติเราสัมภาษณ์งานก็ได้คุณอยากจะมีเพื่อนใหม่ คนที่มาสัมภาษณ์งานกับคุณเนี่ย สัมภาษณ์งานมันตื่นเต้นไง ถ้าคุณมาถึงทำตัวชิลแบบเฮ้ยสบายสัมภาษณ์เรื่องเล็กเอาคุณตื่นเต้นเหรอครับเนี่ยอะไรเงี้ยอย่างนี้เขาไม่ชอบคุณฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเห็นคนนี้ตื่นเต้น แล้วคุณเดินเข้าไปบอกว่าผมตื่นเต้นจังเลยคุณเชื่อไหมเขาจะรู้สึกอินกับคุณเลย อ๋อเหรอครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยนี่คือการสร้างความคุ้นเคยเราต้องเหมือนเขาฮะ13ครับอยากสนิทกับผู้อื่นได้เร็วเนี่ยให้แสดงออกว่าเราสนิทกันตั้งแต่แรกพบ เขาบอกท่าทางเนี่ยส่งผลนะถ้าคุณท่าทางคุณมึนตึงเมินเฉยยิงมันก็สนิทยากถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่สนิทกับคนง่ายก็ตามนะแต่ท่าทางคุณมันไม่ให้ไง ท่าทางคนสนิทกันแต่มันไม่ถึงกับขนาดมาถึงปุ๊บโอ้โหโอบกอดอะไรเงี้ยอันนั้นก็เวอร์ไปนะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมไทยมันไม่ได้แบบตีซี้อย่างนั้นก็โดนถีบออกมาเลยนะครับมันก็เกินไปเอาแค่ว่า คุณลองแบบทำท่าทางเหมือนกับคนที่สนิทระดับหนึ่งอ่ะ จะดีนะครับ มีคนบอกต้องสนิทก่อนถึงมีท่าทางแบบนั้นได้บอกว่ากลับกันเนาะคุณมีท่าทางแบบนั้นแล้วคุณจะสนิทคนได้ง่ายขึ้น 14 นะครับเราพูดเรื่องส่วนตัวที่ไม่ใช่เพื่อเล่าเรื่องตัวเองครับแต่ต้องการให้อีกฝ่ายเล่าเรื่องของเขาออกมาได้ง่ายขึ้นบางทีเวลาเราไปเจอคนแล้วแบบเขาเรียก small talk นะ small talk ก็คือแบบจ๊อแจ๊พูดคุยเนี่ยบางทีไม่รู้จะคุยอะไร เขาบอกวิธีการที่ทำให้คนเปิดใจและคุยกับเราเนี่ยคือการพูดเรื่องส่วนตัว แล้วคุณอยู่ดีๆอย่าไปถามเขานะโทษนะครับคุณพ่อชื่ออะไรอันนี้มันอยู่ดีๆไปเจาะเขายิ่งเกราะจำได้ไหมเกราะป้องกันใจเขายิ่งยกสูงเลยเฮ้ยมาถามชื่อพ่อชื่อแม่ทำไมวะ เกิดวันไหนเลยมันจะรู้ไปทำไมเนี่ยมิจฉาชีพเปล่าใช่ไหมไม่เราเล่าก่อนนะครับ เนี่ยคุณพ่อผมเป็นคนจังหวัดนี้จังหวัดนั้นนู่นนี่นั่นแต่ไม่ใช่เล่าซะแบบโอ้โห10 นาทีเลยไม่ใช่เล่าเพื่อเปิดช่องให้เขาเล่าเรื่องเขาบ้าง แต่ไม่ได้บังคับนะไม่ใช่เล่าเสร็จก็ต้องไปบี้เขาต่อแล้วพ่อคุณอะไรอยู่ที่ไหนไม่ต้องไปขนาดนั้นนะแต่พูดเหมือนกับพอเราพูดแบบนี้มันจะผ่อนคลายครับ ข้อที่ 15 นะครับ พยายามเกริ่นนำที่ทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังให้ข้อมูลที่เป็นพิเศษสำหรับเขา แปลว่าอะไรฮะ พูดงี้ครับเรื่องนี้ที่จริงเป็นความลับนะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่เป็นความลับแต่ยังมาบอกเราอะ เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษเลยใช่ไหม หรือแบบเอาไงดีเรื่องนี้ผมไม่เคยบอกใครเลยเนี่ย แล้วคุณเล่าให้ฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกสนิทกับเราได้ง่ายขึ้นจริงป่ะมันเหมือนเราแบบเราต้อง special พอสมควรอะเราถึงเล่าให้เรื่องนี้ให้คนนี้ฟังเราต้องไว้ใจเขาพอสมควรอะอารมณ์เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ข้อที่ 16 นะครับเปิดเผยเรื่องน่าอายของเราบ้างครับคนเราไม่ชอบให้อีกฝ่ายสมบูรณ์แบบโดยไม่มีที่ติเลย โอ้ถ้าเกิดคุณแบบทุกอย่างคุณแบบ perfect หมดอะคนไม่ชอบคุยกับคุณนะ เอาตัวเราก็ได้ครับคุณไปอยู่กับคนคนนึงแล้วแบบโอ้โหนี่ perfect ทุกเรื่องเลย เรียนก็เก่งหล่อก็หล่อ บ้านก็รวย ครบหมดเลยไม่เคยผิดพลาดชีวิตดีทุกเรื่อง โอ้โห ไม่ไหวมั้งคบมันคงเครียดอะ ถูกป่ะ วันนั้นเปิดเผยฮะทุกคนมีเรื่องน่าอายแหละโอ้โหวันนั้นผมแบบ อายมากเลยเรื่องนี้หรือผมเคยทำผิดพลาดแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยแม้กระทั่งหัวหน้านะหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดแต่เขาผมเคยอ่านในหนังสือเนี่ย บอกหัวหน้าที่ดีเนี่ยต้องเปิดเผยความผิดพลาดให้ลูกน้องรู้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าผิดมันทุกวันผิดมันทุกเรื่องนะไม่ใช่นะแต่ว่ามันไม่ perfect หรอกแล้วเขาจะรู้สึกชื่นชมเรามากขึ้นไปอีกนะครับ ข้อที่ 17 อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ บางทีการจงใจพูดผิดในเรื่องที่เกี่ยวกับฝ่ายตรงข้าม มันจะทำให้นำไปสู่ความสนิทได้ง่ายขึ้น ลองยกตัวอย่างได้ไหมครับได้ครับ ตัวอย่างเป็นงี้ เอ๊ะผมคุยกับคนแล้วผมว่าคุณมีน้องชาย แน่ๆเลย เราไม่รู้หรอกเขามีเปล่า แต่การพูดแบบนี้อีกฝ่ายจะอาจจะเปิดเผยมาเฮ้ยไม่ใช่อ่ะผิดละผมมีน้องสาวอ่ะ มันดีกว่าโทษนะครับคุณมีน้องหรือเปล่า มีน้องผู้ชายผู้หญิงอันอย่างนี้มันสอบสวนใช่ป่ะแต่คุณเหมือนกับจงใจพูดไปอ่ะ เอ๊ะผมว่าฟังจากที่คุณพูดนะคุณจบเมืองนอกไหมหรือว่าฟังจากคุณพูดเนี่ยคุณเป็นคนเหนือหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือถามไปเลยบางทีมันอาจจะผิดครับมันมั่วแหละมันตรงๆนะมันถ้าถูกก็โชคดีไปเฮ้ยรู้ได้ไงคนเหนือถ้าสำเนียงมันชัดก็โอเคแต่ถ้าเกิดบางทีไม่ชัดอ่ะเฮ้ยคุณเคยทำงานอยู่ที่บริษัทน้ำมันใช่ไหมเนี่ย เอ้ยคุณรู้เหรอถ้าเกิดแบบมันตรงก็เขาก็โอ้โหว้าวแต่ถ้าเกิดไม่ตรงผมไม่ใช่ไม่เคยเลยครับผมทำงานอยู่บริษัท ทำสินค้าเกษตรอะไรเงี้ยอ่ะมันก็ นำไปสู่ conversation หรือว่าบทสนทนาต่อไป ข้อ 18ดูวิธีการนั่งมั้งอันนี้ผมก็ไม่เคยคาดคิดนะ เขาบอกว่าเวลานั่งอ่ะ อย่านั่งเผชิญหน้ากัน ให้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้นั่งเยื้องๆกันจะดีกว่า เพราะว่าคนระแวดระวังครับเวลามันเผชิญหน้ามันเหมือนเราเจอศัตรูเจอกันหน้าต่อ ตรงๆอ่ะไม่ work ไม่ work อันนี้ก็ลองดูสำหรับพนักงานขายหรืออะไรคนที่จะไปขายของนะ ข้อที่ 19 นะครับ การพวักพวนเมื่อมีข้อมูลที่ครบแล้วเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ คือเขาบอกว่าบางทีข้อมูลมันครบแล้วต้องตัดสินใจแล้ว แต่คุณก็แบบลังเลอันนี้อย่าเสียเวลา เขาเน้นนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆตัดสินใจโดยไม่มีข้อมูลนะ คุณไปหาข้อมูลมาแต่คุณคิดว่าข้อมูลมีแค่นี้แหละ คุณจะไม่หาเพิ่มแล้วน่าจะครบแล้วแหละ หรือพอแล้วแหละ คุณอย่าพวักพวนตัดสินใจไปเลย ข้อที่ 20 นะครับ ให้รู้จักเริ่มคุยเรื่องสัพเพเหระก่อนถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ายากก็ตาม คือบางคนเนี่ย small talk ไงสัพเพเหระ เจอในงานเจออะไร คุยเหอะคุยยังดีกว่ามานั่งคิดว่าจะคุยอะไรคุยเลยนะคุยเหอะ อย่างมากสุดเขาไม่คุยก็คือจบแค่นั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่คุยเนี่ยมันไม่คุยอยู่แล้วนะครับ 21 นะครับ ในการคุยเรื่องสัพเพเหระเนี่ย เราไม่ควรคุยต่อเนื่องฝ่ายเดียวเกิน 1 นาที ถ้าคุณเกิน 1 นาทีเมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าคุณเริ่มคุยแบบ take over แล้ว แล้วคนจะเริ่มรำคาญคุณ เพราะเขาจะไม่ค่อยอยากฟังคุณเท่าไหร่นะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วขอหยุดไว้ก่อนนะครับ 22 นะครับ การชมกึ่งแซวจะเป็นการเอาใจอีกฝ่ายได้ดี คือชมตรงๆมันเขิน แต่แอบมีแซวด้วยเนี่ย มันจะแบบ คนก็จะเอาใจได้เขายกตัวอย่างนะดรฮีโร่เนี่ยเขาบอกเขาไปร้านแล้วก็เจอพวกป้าๆอยู่เนี่ยบอกสมัยป้าๆสาวสมัยสาวๆเนี่ย คุณป้าน่าทำให้หนุ่มเนี่ยเสียน้ำตามาเยอะสินะครับ มันมีความจิกกัดนิดนึงแซวๆนิดนึงอะไรเงี้ยป้าบอกแหมบ้าเกินไปอะไรมันดีกว่าการชมแบบป้าครับ ป้าสวยมากครับอะไรเงี้ยมันดูไม่มีชั้นเชิงอ่ะนี่คือชมกึ่งแซวนะก็ไปฝึกฝนได้นะไปฝึกฝนได้ หนังสืออาจจะอย่างที่บอกชื่อก็พยายามดึงดูดให้คนซื้อนะศาสตร์มืดแห่งการชักใยคนแปลนะครับดรฮีโร่นะครับก็นำมารีวิวไว้ตอนนี้เป็นตอนแรก 22 ข้อคิดนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อจากข้อ 23 ไปจนถึงข้อ 44 หรือ 43 ข้อเนี่ยผมจำไม่ได้แน่ๆนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.